มาค่ะ ไปหาเห็ดกลางคืนกันนะคะ อันนี้คือเห็ดโคนนะคะ หรือเห็ดปวกนะคะ เป็นช่วงกลางคืนเขานิยมหาเห็ดโคนกลางคืนกันนะคะ คือมันจะเห็นเด่นชัดนะคะ อันนี้คือคลิปจากหลานสาวเองนะคะ ก็คือขอบคุณคลิปดีๆจากหลานสาวนะคะ คือหลานสาวส่งคลิปมาให้ค่ะ เขาไปหากันเองนะ ขึ้น ขึ้นเขานะคะ ไปหาช่วงกลางคืนนะคะ นี่ค่ะ อาจจะไม่ได้เยอะนะคะ แต่นี่เขา เขา เอ่อ เขาไปหาช่วงกลางคืนเนาะ นี่ค่ะ ประมาณตีสองตีสามนะคะ นี่เลยค่ะ ไปหาเห็ดกันนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ